ไปที่ไหนอย่าลืมพกตลับเมตรไปด้วยนะ ต้องวัดนะ
หลวงปู่ศุขประภามณฑลดูง่ายๆดูยังไงนะตำหนิจำยากมากเพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงแต่ในเรื่องของพิมพ์เนี่ยมันมีอยู่จริง เขาเรียกว่าเราจะดูพิมพ์เนี่ยอันดับแรกในเรื่องของขนาดนะเวลาเราเจอยักษ์ก็เจอคน ขนาดเขาแตกต่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนาดเป็นยังไงอ่ะเรามาดูกันสำคัญยังไงคือพิมพ์เนี่ยมีเนื้ออะไรบ้างเนื้อสำริดเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองและเนื้อตะกั่วนะพิมพ์ประภามณฑลนะชัดเจนนะนี่นี่อันนี้สำคัญเลยมาดูที่บรรทัดนี้ ความกว้างประมาณ หนึ่งจุดสาม สูงประมาณ หนึ่งจุดแปด อันเนี้ยสำคัญมากเลย หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดแปด นี่นะ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดแปด สูงก็คือ หนึ่งจุดแปด กว้างก็คือประมาณ หนึ่งจุดสาม นะ หนึ่งจุดสาม นะไม่ถึง หนึ่งจุดห้า นะอย่าลืมนะเวลาที่เราไปเดินตลาดเนี่ยเดินตามแผงต่างๆเนี่ยองค์ใหญ่ม่งๆอ่ะนะมันจะใหญ่มาก ของแท้ต้องกว้างประมาณ หนึ่งจุดสาม สูงประมาณ หนึ่งจุดแปด จะไม่ใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดูกันจะไปเดินสนามดูของจริงไปไปด้วยกันพกไปด้วย
เขาชื่ออะไรนะ
สนามแบดเก่า
สนามแบดเก่าสวัสดีครับสวัสดีครับสนามแบดเก่าโอ้ย
อะไรอะไร
หลวงปู่ศุขต้องแบบนี้ต้องนี่ตลับเมตรวัดนะอืมดูต้องตลับเมตรวัดเลยนะนี่อันนี้อันนี้อันนี้ของผมนะอันนี้ของผมนะอันนี้ต้องตลับเมตรวัดเลยอันนี้ยังไม่ได้เนี่ยได้มีไหม
มันก็เอาไปจากผมนี่แหละจำได้อะ
มีเพิ่มไหมมีเพิ่มไหมหลวงปู่ศุขมีเปิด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 โอ้นี่ดูดิโอ้ดูดิอ๋ออ๋อดูดิ
ต้องวัดนี่เลย
ตายแล้วทีนี้เราขายไม่ได้แล้วเนี่ย
ต้องวัด ต้องวัดไปที่ไหนอย่าลืมพกตลับเมตรไปด้วยนะต้องวัดนะต้องวัดไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพลาด